อีดอนโต
สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้บ่าวโจที่พามาชม ราคาควายงามเด้อครับเด้อเป็นควายเผือกครับผม ของพ่อสีเด้อครับเด้อบ้านหัวภู มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าครับผมกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปสอบถามกับพ่อเราเด้อครับเด้อไปเลยครับ นี่แหละครับผมพ่อพ่อเรามีควายสองตัวเด้อครับเด้อเดี๋ยวให้ชมก่อนครับผม ตัวนี้พ่อเราบ่เปิดครับผม อยู่ในท้องผสมยังไว้พ่อ
สร้างอุดรครับ
ได้จากเดือนแล้วครับผม
น่าจะหกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละ
หกเดือนครับผมควายแม่นี่ความสูงสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบลูกสาวของเขานี่ที่ผ่านมาซื้อหันทับพ่อใดพ่อ ลูกผู้ใด
เมื่อพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน พ่อขายไปเท่าไหร่แล้วครับ
ขายไปสามสิบ
สามสิบห้า
ครับ
สามแสนห้าเด้อครับเด้อ
ครับ
ลูกสาวครับผมลูกสาวขายไปสามแสนห้าครับผมตัวนี้มีคนมาให้ราคาไปพ่อ
ก็ว่าว่าขายหรือว่าท่านให้กัน
ครับผมครับผมตัวนี้โชว์ด้วยครับเด้อ
ตัวว่าตัวว่าท่าน
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปชมตัวที่พ่อเราจะเปิดครับผมไปเลยครับ
เออครับผมก็
นี่นะครับ
พ่อแม่นบ่
อยู่บ้านเด้อครับพ่อ
ผมก็พ่อสีบ้านหัวผู้ครับก็ว่าจะเปิดควายดอนสักสองตัวมื้อนี้ผมว่าจะได้มาก็เลย เอิ้นบ่าวโจมาเทียดให้นี่แหละ
ครับผม
บ้านหัวผู้บ้านตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นบ้านหมู่สาม
นี่เด้อครับตัวนี้ซื้อว่าแม่ยังครับพ่อ
แม่เพียก
แม่เผือกครับผม
สายเลือดเพชรอุดร
สายเลือดเพชรอุดรเด้อครับเด้อ
ครับถ้าไปในท้องมันก็สิงตัว ควายพญาออดบ้านท่าเสี่ยวผู้ยังเขานี่ละ
ครับผม ควายตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับคุณพ่อ
สองตัวสองตัวครับ
สองตัวเด้อครับเด้อตัวสองในท้องนะพ่อเนาะ
ครับตัวสองในท้อง
นี่ครับผม หางสีชมพูเลยครับผม ความสูงสูงเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
ก็ไปซื้อของเขาเขาก็ว่าร้อยสามสิบห้าแล้วแต่ว่ามันอยู่น้ำพ่อพ่อก็ไม่ได้วัดเบิ่งดอกก็เสียเขา
ครับผม ครับผมพอมันท้องแก่นะพ่อเนาะ
ท้องมันก็เสียก็สิหลังแอนหลังยานลงไปอาจสิว่าเต็มก็ได้เพราะว่า
ครับผม
ผู้เขาเขาก็รับประกันให้เราคุยประกันกันนะนะ
นี่ครับผมเบิ้งเอิกบักเผาครับผม เอิกกว้างดีนะครับเด้อเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับผม
สายเลือดเพชรอุดรนั่นละ หัวงอนปลายหัวงอน อืม
นี่แหละครับผม ซื้อว่าแม่เผือกเนาะพ่อเนาะ
ครับพ่อแม่เพียก
นี่ครับผมได้ลูกมาสองตัวครับตัวสองในท้อง นี่ครับผมเพิ่นทับเจ้าสิงโตเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม ของพ่อออดครับผม
เจ้าสิงโตนั่นละ
เอกสารครบเด้อครับเด้อครับผมผสมโตเนาะพ่อเนาะ
ผสมตัว
ของพ่อเรากับผสมโตเด้อครับเด้อเป็นสายเลือดเพชรอุดรครับผมซื้อว่าแม่เผือกเด้อครับเด้อความสูงครับผมร้อยสามสิบห้า นี่ครับผมท้องแก่แล้วก็จะเป็นธรรมดาเนาะพ่อเนาะนี่ครับผมหางสีทองเด้อครับเด้อ
ท้อง ท้องมันเปียดีแล้วมันก็ท้องยานท้องย้อนนี่แล้วละ
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามคุณพ่อได้ครับผม
ราคาเด้ล่ะ คือบ่ถาม
เดี๋ยว เบอร์โทรศัพท์นี่เด้อครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์คุณพ่อครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด สี่ สี่ครับผม พ่อสีนะครับเด้อตัวนี้คุณพ่อจะเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
แสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน
แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
ราคาเขาต่อรองได้บ่พ่อ
จังค่อยคุยกันว่างั้น
จังค่อยคุยกันเนาะพ่อเนาะอันนี้เด้อครับเด้อ
แต่ว่าเปิดเปิดซ้ำนั่นล่ะ
ครับผม อ่างดีครับผม เป็นสายเลือดเพชรอุดรอ่างดีเหงา เชื่องบ่พ่อเลี้ยงง่ายบ่ครับผม
โอ้ยบ่เปิดเรื่องเอาไปเนี่ยกินตอนนี้นั่นจะได้ร้อนเนี่ย ร้องไทยให้กินมึงว่าจะออกไปให้กินมั้งเนี่ย
นี่ครับผม เบิ้งบั้นท้ายครับผม
ตีแต่มันกินหลายโพดควายเนี่ย
มันกินหลายโพดเนาะพ่อเนาะ
เออกินมาหลายหมดสุโต
นี่ครับผม
สวนหญ้าสองไร่เนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ความสูงบ่หลายเด้อครับเด้อเป็นควายเผือกครับผมบ่คือควายดำเนาะ
ก็สมราคาล่ะควายมันว่าถึงสองแสน
ควายครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ขันควายสองแสนมันสูงกว่านี้
ครับผม
เคยซื้อมานั่นน่ะ อันนี้มันสมกันอยู่เนี่ย
มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อ คุณพ่อสีครับผม
แต่ว่าควายคือยังแพงแท้มันแพงมันก็อยู่กับมันความสูงความต่ำ
อืม
มันบ่แพงดอกควายราคาเนี่ย
เล็บก้อยกอดดีนะครับเด้อผู้ใดอยากจะกินน่องควายเผือกครับผม
เออ
นี่แหละครับผม เบิ้งบันไทยเลยครับผม หางสีทองนมสีเต้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
รับประกันทุกอย่างขาทกขาถอน
รับประกัน
หางนี่เรียบร้อยแล้วครับผมดอกเบิดโตเลยครับผม ต้นโตซาดีนะครับผมมีกันนิดน้อยเป็นธรรมดา
ดี
เพราะว่าควายก็ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับผมตัวสองในท้องเด้อครับเด้อ
ตาม มันคันมันเป็นสาวมีแล้วนี่มันก็กำลังก็เริ่มเป็นแล้วมันได้ลูกไปแล้วคือของคนนี่แหละ
นี่ครับผม นี่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมผู้ใดสนใจครับ มาชมตัวจริงได้เนาะพ่อเนาะอยู่บ้านกุดธาตุครับผม
ซ้ำฝรั่งเฒ่าแล้วเป็นได้ขิงวัดมันหลายบ่
อืม คือกันเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
เปิดตัวเดียวเนาะคุณพ่อ ตัวนั่นโชว์
ตัวนั้นโซ
ครับผม
เปิดตัวเดียว นี่ก็
นี่แหละครับผมแม่นี่ซื้อว่างเด็กครับพ่อ
คือว่านวลจันทร์อยู่บ้านศาสตร์คุ้ยบ้านศาสตร์คือว่าอีนวล
นวลจันทร์นะครับผม
นวลจันทร์
โอ้ยเบิ่งเอิกบักเผาเพิ่นเด้ครับผม
นวลจันทร์
ให้ลูกเก่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นวลจันทร์
แม่นวลจันทร์ครับผม ควายตัวนี้พ่อซื้อมาจากไสครับผม
จากบ้านศาสตร์นี่นะครับ
บ้านศาสตร์เนาะพ่อเนาะสมัยตะกี้ก็บ่แพงมาได้แม่นบ่คุณพ่อ
ซื้อมาได้สองปีสามปีแล้วเนาะ
ครับผมเบิ่งดิบ้านไทยครับผม เบิ่งนะครับบ้านไทยแม่นี่โอ้ย จบครับครับผม สถานะตอนนี้ท้องสร้างอุดรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ท้องสร้างอุดรได้จากเดือนก็พ่อ
ครับธันวาไหม
ทับธันวาเด้อครับเด้อ
อะไรรู้ ธันวา
หกเดือนได้บ่ ประมาณนั้นบ่พ่อนี่ครับผม
ธันวาเขาไปเอารับ กว่าเดี๋ยวนี้เดือนเดือนกรกฎาเป็นเป็นเดือนที่
ครับผมประมาณเก้าเดือนแล้วแม่เนี่ย
ครับเข้าเดือน
ได้รู้มาจากตัวแล้วพ่อ
ได้แล้วอยู่น้ำพ่อก็ได้สองตัวอยู่น้ำเขา เขาก็ว่าได้ตัวหนึ่ง
ก็จะเป็นสามเนาะพ่อเนาะ
เป็นสาม
อยู่ในท้องนี่เป็นสี่มั้งเนี่ย
สามสาม
สามในท้อง
สามไม่ท้อง
ผลงานนี่ประทับใจบ่พ่อ
ง่อย ผู้ใดมาเห็นก็เจียปากเลยเนาะว่า
ครับผม
พ่อว่าพ่อขายอย่างเทียได้ล่ะ
ลูกลูกตัวที่ขายไปนี่เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดแม่นบ่พ่อ
อ๋อลูก นั้นมา
เบิ่มพันล้าน
เริ่มพันล้านนะวะ
โอ้เบิ่มพันล้าน
เริ่มพันล้านควายขอนแก่น
อยู่ในท้องนี่ทับเจ้า สร้างอุดรนะครับโอ้ยสวรรค์ครับครับผมเอา โชว์นะพ่อเนาะแม่นี่เนาะแม่นนจันนี่
โซโซโซ
นี่ครับผม ตัวนี้ตัวตัวที่พ่อแล้วเปิดเดี๋ยวครับนี่
โซโซ โซโซ
ซื้อว่าแม่เผือก มีควายสองตัวด้วยครับ เอฟ ซี ครับผมผู้ใดสนใจครับมาชมตัวจริงได้ อยู่กับคุณพ่อศรีครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด สี่ สี่ครับผม คัดสั้นเท่านี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่ด้วยครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมา เอฟ ซี หรือแฟนคลับ ได้รับชมสวัสดีครับ